ขออนุญาตตอบคำถามให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกของช่องสักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะคิดซะว่าท่านก็คือผู้มีอุปการะคุณของเราทุกอย่างที่มันเป็นข้อข้องใจแล้วก็สงสัยของบรรดาสมาชิกของช่องเนาะเราก็ยินดีครับยินดีที่จะจัดทำให้คุณเป็นพิเศษกับข้อสงสัยนั้นโดยการลงทุนทำเป็นเนื้อหาคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอแบบนี้เลยครับเดือนตุลาทำข้าว5 สิ่ง 5 1ได้ไหมแล้วจะต้องเจอกับอะไรแล้วจะต้องระวังกับอะไรมากที่สุดโบราณคนเก่าคนแก่เขาจะบอกว่าตุลาพาจนเนาะเราจะไม่ทำข้าวกันเราจะไม่ทำนากันเนาะเพื่อนๆเนาะยุคสมัยฤดูกาลสภาพแวดล้อมทั้งดินทั้งน้ำทั้งแสงมันเปลี่ยนไปจากอดีตโดยสิ้นเชิงครับเพื่อนๆบางสิ่งบางอย่างยังสามารถยึดโยงอดีตเอามาใช้ในการดำรงชีวิตได้แต่บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเอาอดีตมาใช้เป็นหลักในการยึดโยงในการดำเนินกิจการในการทำนาข้าวในแต่ละฤดูกาลอย่างที่เราเคยเข้าใจมากับปู่ย่าตายายเราในอดีตได้ครับเช่นเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆสมัยก่อนเราเคยบอกว่ามีข้อจำกัดเรื่องตุลาเราทำไม่ได้มันไม่ดีปัญหามันจะเยอะโรคมันจะมากใช่ไหมอันนั้นมันคือบริบทของการทำข้าวที่มันเป็นปลายแสงมันมีข้อเปรียบเทียบเมื่อสมัยก่อนน่ะที่เขาบอกว่าตุลามันทำไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำนาเขาไม่ใส่ปุ๋ยเขาไม่พ่นสารเคมีเพื่อนๆทำแล้วเขาปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าไปทำช่วงปลายแสงอ่ะผลผลิตมันก็ไม่ดีมันก็เสียเวลา เขาก็เลยมองว่าอย่าทำดีกว่าจะทำก็ให้ไปนู่นเลยธันวานะไปลงประมาณธันวาอะไรเงี้ยไปปลายธันวาประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคสมัยนี้นะถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องของแหล่งน้ำไม่มีข้อจำกัดเรื่องของน้ำท่วมไม่มีข้อจำกัดเรื่องของอะไรกันความแห้งแล้งนะครับเพื่อนๆถ้าคุณมีเพียบพร้อมพวกนี้หมดเลยไม่กระทบกับสภาพแวดล้อมที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะทำได้ไม่มีข้อจำกัดเลยทำได้ทำไปเลยโดยเฉพาะ5 4 5 1คุณทำไปเลยคุณไม่ต้องสนใจอะไรมากไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลอะไรเลยแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันจะมาวอแวก็แกะกับต้นข้าวของคุณในช่วงที่กำลังต้นกลมกำลังต้นเล็กโอ้มันเล่นมดเล่นตั้งแต่ระยะเนี้ยน้ำเยอะอย่างนี้นะเพื่อนๆนะมันจะมาตั้งแต่ต้นฤดูเลยเนี่ยบัวกลัวอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่กลัวเลยนะถ้าจะทำไอเนี้ยถ้าจะทำจัสมินกับเดือนตุลานะถามว่าบัวเป็นเรื่องที่ต้องตกอกตกใจมันเป็นเรื่องที่จะต้องแบบควันนีดีฟอร์ไหมไม่ใช่ยาสามัญประจำนานะกับบัวนะเพื่อนๆนะคือมันมีหลายตัวมันไม่ใช่ว่าเฉพาะก็ตัวที่ผมจะบอกในคลิปวิดีโอนี้นะมันมีหลายกลุ่มมากครับไพมิโทซินมันก็ได้แต่มันราคามันสูงหลักๆเลยผมก็จะให้ใช้ไทอะมีท็อกแซมที่ผมเคยเป็นดราม่าในมาคลิปหนึ่งอะเพื่อนๆที่บอกว่า2กิโล1กิโล2กิโลต่อ10ไร่นั่นแหละใช้ตัวนี้ตัวเดียวเพื่อนๆคุมยาวเลยแล้วก็หมั่นขยันตรวจแปลงตอนเย็นๆนะเวลาไปดูนาตอนเย็นๆนะขยันดูนิดนึงดูไม่ไปดูนาก็ไปตรวจนานี่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะแยกนะครับไม่เหมือนกันนะบางคนน่ะก็ไปจริงเลยอาจารย์ไปตรวจทุกวันเลยแต่ปล่อยให้ข้าวเป็นหนอนได้แต่ปล่อยให้ข้าวเป็นเพลี้ยได้แต่ปล่อยให้ข้าวเป็นบัวได้แต่ปล่อยให้ข้าวเป็นเชื้อราได้มันก็แปลกนะเพื่อนๆนะคนละความหมายกันนะครับเพื่อนๆไปตรวจนาก็ไปดูนาไม่เหมือนกันนะขยันตรวจนิดนึงเพื่อนๆไม้อันนึงก็เดินละนะตำยอดเข้าตำที่ลุ่มลึกตำที่โขดตำที่ใต้ร่มนะละแล้วดูที่ว่ามันมีแมลงแปลกๆบินไหมตอนเย็นนะแมลงผีเสื้อบัวผีเสื้อเพลี้ยกระโดดแมลงหวีขาวเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟ นะไทอะมีทอกแซมตามจำนวนอัตราส่วนที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยกิโลหรือ2กิโลเนี่ยมันคุมได้อยู่หมดเพื่อนๆเอาอยู่หมดเลยแต่จะบอกข้อจำกัดนิดหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้พบการระบาดเลยแต่เราไม่สบายใจเราจะพ่นคุมนะก็ให้ใช้อัตราส่วน1กิโลก็พอแล้วต่อ10ไร่นะไม่ต้องไปใช้ถึง2กิโลหรอกไอ้2กิโลนะมันใช้ในกรณีที่วิกฤตจริงๆนะครับประมาณอย่างนั้นก็คำนึงถึงความจำเป็นเอ๊ะเขาถามเรื่องตุลาทำข้าวได้ไหมทำไมมาพูดเรื่องบัวมาพูดเรื่องเพียอ้าวก็เมื่อกี้เนื้อหาคำถามเนี่ยบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไงเข้าใจไหมล่ะเราก็เลยต้องอธิบายบริบทแบบนี้พอไม่งั้นคุณก็รู้อะเราแค่ตอบว่าทำได้ครับมันก็จบใช่ไหมล่ะแต่ภายใต้ข้อจำกัดของคำว่าได้เนี่ยมันซ่อนอะไรไว้อยู่นี่ไงกำลังจะอธิบายอยู่นี่ไงฟังสิฟังนะว่ามันเป็นแบบนี้นี่คือปัญหาขั้นต้นนะที่ต้องระวังคือบัวอย่างอื่นไม่หวงเลยฤดูหนาวอ่ะหวงตัวเดียวบัวตุลาลองนับดิสมมติว่าถ้าเราทำตรงตอนนี้มันก็กลางแล้วใช่ไหมเอาค่อนปลายเลยเราก็นับไปตุลาไปพฤศจิกาใช่ไหมธันวาใช่ไหมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย30 60 90ใช่ไหมมันก็จะไปพฤศจิกาธันวามกราประมาณปลายมกราเกือบจะเข้ากุมภาถึงจะได้เกี่ยวใช่ไหมครับจะเป็นข้าวจัดมินข้าว5451เนี่ยให้กลุ่มที่ไม่ใช่เบอร์20นะถ้าเป็นเบอร์5นะหรือ5451นะมันก็จะ90 95วันโดยเฉลี่ยใช่ไหมล่ะถ้าสายปุ๋ยเร็วก็ออกเร็วก็ช่วงนั้นเหรอต้องกลัวอะไรไหมไม่มีอะไรกลัวแล้วไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วถ้าไม่วิกฤตจริงๆนะถ้าไม่โหดร้ายจริงๆนะไม่มีอะไรต้องกลัวแต่ถ้าในช่วงต้นเลยอ่ะถ้าความเย็นมันมาเร็วเกินอ่ะมันจะมาตั้งเนี่ยช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันเกิดเอาแล้วเริ่มละข้าวในใสปุ๋ยไปก็ไม่รับฉีดสารไปก็ไม่รับยืนต้นใบเหลืองใบแดงเนี่ยระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องข้าวไม่ตอบสนองต่อสารอาหารครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่รองลงมาจากเรื่องของข้าวที่ต้องระวังบัวนะที่ต้องทำเดือนตุลาตรงนี้เรื่องหนึ่งนะแต่เพื่อนๆครับเนี่ยไอสิ่งที่มันจำเป็นแล้วผมบอกแล้วมันใช้ประโยชน์ได้กับคุณจริงๆอ่ะคุณไม่ค่อยเอาไปใช้อ่ะคุณหวังแค่จะฝากชีวิตไว้กับสารเคมีปุ๋ยเคมีอ่ะผมก็บางทีถามว่าท้อไหมก็มีบ้างนะเพื่อนๆนะเวลาทำคลิปบอกเล่าเรื่องจริงให้คุณทำแล้วคุณไม่เอาไปปฏิบัติเนี่ยบางทีเหนื่อยนะเหนื่อยทั้งๆที่มันก็ได้ผลอ่ะแล้วมันเห็นผลด้วยอย่างอาการข้าวแคะข้าวแกนข้าวไม่รับปุ๋ยเนี่ยเวลาเจออากาศเย็นๆนักๆอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้แปลงนาที่มันใส่ขี้ไก่เยอะๆขี้หมูเยอะๆขี้วัวขี้ควายเยอะๆขี้แพะเยอะๆเนี่ยมันไม่กระทบอะไรกับเขาเลยมันไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเขาเลยเพื่อนๆทรงก็คือจะเขียวตองนวลเอย อึน มึน ไปอย่างนั้นอ่ะไปจนกว่าสภาพแสงมันจะมาปกติที่ต้นข้าวมันยอมรับแล้วข้าวก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่โทรมไม่ทรุดข้าวก็โตไปเรื่อยๆค่อยๆโตไปเรื่อยๆค่อยๆโตไปเรื่อยๆแต่กับปุ๋ยเคมีสารเคมีเนี่ยเวลาไปใส่ในช่วงอากาศเย็นๆเพื่อนๆมันมี side effect side effect คือ เวลาเราใส่ตอนนี้มันไม่ตอบสนองแต่พอช่วงอากาศเปลี่ยนปุ๊บข้าวไหลเลยพรวดพอไหลพรวดปุ๊บหมดเลยเพื่อนๆเสียเลยเสียทั้งใบเสียทั้งรวงเสียหมดเลยเสียยิบเสียย่อยเลยมันก็คือต้นทุนอะอะไรมันก็คือเราจะต้องการผลกำไรอะเราถ้าเราไม่พูดถึงต้นทุนมันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วถ้างั้นมันก็ต้องลักขโมยแล้วจริงไหมอะเพื่อนๆถ้ามันไม่ต้องใช้ต้นทุนอะเราลักขโมยถามว่าคุณต้องใช้ต้นทุนไหมอะก็ใช้ต้นทุนร่างกายต้องใช้ทักษะความสามารถพิเศษในการลบหลีกเจ้าของทรัพย์ใช่ไหมอะมันก็ต้นทุนหมดอะมันไม่มีอะไรได้มาเปล่าหรอกโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะแต่ไอการลงทุนที่ผมแนะนำเนี่ยที่ผมบอกว่ามันดีจริงดีจังเนี่ยดีกว่าการที่คุณใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันคือการลงทุนระยะยาวแล้วผลตอบแทนก็เป็นผลตอบแทนระยะยาวมันไม่ใช่ว่าลงวันนี้จบเหมือนอย่างปุ๋ยเคมีแล้วมันดีข้าวมันโตต่อเนื่องข้าวมันไม่กระทบมันไม่สะดุดมันไม่อะไรเลยมันไปของมันเลยเฉยก็แปลงที่เจอก็อากาศเย็นนี่คืออีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากมันก็จะมีเรื่องอะไรบ้างระวังเรื่องบัว1 2ระวังเรื่องสารอาหารที่ข้าวไม่ตอบสนองในสภาพอากาศที่เย็นจัดแล้วน้ำมันมีอุณหภูมิที่เย็นมันทำให้การเคลื่อนที่ของสารอาหารเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากแสงน้อยการสังเคราะห์คลอโรฟิลก็น้อยถูกไหมน้อยพืชผลิตพลังงานได้น้อยแน่นอนครับเม็ดสีคลอโรฟิลก็ย่อมมีการเสื่อมโทรมเป็นธรรมดากับสภาพอากาศที่เย็นจริงไหมข้าวก็จากเขียวก็เปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีตองเลยนี่เห็นไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้มันมีหลายคนถามว่าอาจารย์แล้วที่หลักการที่อาจารย์เคยบอกแนะนำอยู่ตามคลิปวิดีโอเก่าๆอ่ะที่บอกว่าใช้พวกกลูโคสช่วยกรดอะมิโนพ่นช่วยถามว่ามันช่วยได้จริงไหมจริงครับอันนี้ก็ไม่ได้มโนเหมือนกันเป็นเรื่องจริงครับและทางตรงด้วยไม่ลัดเลยไม่ลัดเลยไม่ปรุงไม่แต่งตรงๆไม่มีลัดใช้ได้จริงครับเราไม่ต้องหักโหมพ่นหรอกเพื่อนๆพ่นรับมันรับคือรับไม่รับคือแล้วแต่มันปล่อยประเด็นคือที่เราพ่นนะเราไม่ได้พ่นเพื่อให้มันเขียวขึ้นแต่เราพ่นเพื่อที่จะไม่ให้มันทรุดโทรมลงไปมากกว่าเดิมเข้าใจปะล่ะนี่ตรงนี้สำคัญนะตรงนี้ก็เป็นอีกข้อนึงเนี่ยครับลักๆมันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละแต่ปัญหาเรื่องของเชื้อราถามว่าน่ากลัวไหมฤดูหนาวใครทำนาเป็นเชื้อรานี่แปลกนะเพื่อนๆนะแปลกคือสันนิษฐานได้เลยอ่ะถ้าใบยุบเป็นหลุมเนี่ยนะสันนิษฐานได้เลยว่าคนคนนี้นี่คือหนึ่งถึงปุ๋ยมากสองคือฉีดสารเคมีนักมากโดสสูงมากรุนแรงมากแล้วก็ถี่มากส่วนใหญ่ปัญหาพวกนี้มันจะเกิดผลแฝงมาจากพฤติกรรมแบบนี้กับชาวนาพอจะใช้เป็นข้อสรุปข้อควรระวังข้อสังเขปในการที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจที่จะทำในฤดูกาลของเดือนตุลาคมกับข้าวจัสมินได้ระดับหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะตรงนี้ผมว่ามันก็น่าจะครอบคลุมหมดแล้วแหละถ้ามาถึงขั้นตรงนี้ส่วนในช่วงที่มันให้ผลผลิตนั้นมันก็ลดวิกฤตแล้วมันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วครับก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวสาระดีๆที่เอามาฝากเพื่อนสมาชิกของช่อง